จุดเริ่มต้นเราเมื่อ ยี่สิบห้า ปีก่อน เราก็ เริ่มต้นจากการที่เช่าโรงงานเล็กๆ เราเลยคิดว่าเราจะทำไส้กรอกจากปลาทะเล แต่พอทำไปเรื่อยๆ เราก็ต้องมีอย่างอื่นมาช่วยเสริมอีกสัก หก ปี หลังจากนั้นมาเราก็เริ่มทำปูอัดขึ้น นะครับ ก็จนมาจนทุกวันนี้ ตอนนี้ product ของเราส่วนใหญ่จะเป็น สินค้าซูริมิ base หมายถึงว่าทำมาจากเนื้อปลาบดเป็นหลักประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นส่วนอื่นๆ ประเภทเกี๊ยวซ่า ยำสาหร่ายที่ใช้ในอาหารญี่ปุ่น ของเราจะเป็นประเภท เพิ่ม side dish ขึ้นมาแล้ว แต่ก่อนทุนจดทะเบียน ห้า ล้านบาท เดี๋ยวนี้เราทุนจดทะเบียนประมาณ สี่ร้อย กว่าล้านบาท ซึ่งเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างมาก สมายล์ ฮาร์ท เราอยากจะให้ผู้บริโภคได้บริโภคสินค้าที่มีคุณภาพและมีความสุขกับการบริโภคสินค้า อยากจะให้เขารู้สึกว่ามีความเป็นมิตรกับเรา มีความรู้สึกใกล้ชิด และมีความเชื่อมั่นในสินค้าของเรา คำว่า Smart Food ก็คือการที่เราผลิตสินค้าให้ได้คุณภาพ มีมาตรฐานโลกของเราได้มาตรฐาน บี อาร์ ซี ได้มาตรฐานของกรมประมง มาตรฐานฮาลาล ทำให้ ทุกคนมีความเชื่อมั่นในสินค้าของเรา แล้วเรายังมีนวัตกรรมใหม่ๆเกิดขึ้นเรื่อยๆในสินค้าของเราอีก จุดเด่นของสินค้าของเราลูกค้าเราเนี่ยสามารถหิ้วกระเป๋ามาใบเดียวกระดาษเปล่า เพื่ออยากจะให้เราผลิตสินค้าอะไร เราก็สามารถทำให้เขาได้ อย่างที่motto ของเราก็คือ complete all need be everything to you ยกตัวอย่างสิ่งที่ลูกค้าต้องการก็คือ จะต้องไปทอดที่หน้าร้านให้ได้ภายใน สอง นาที ต้องทอดเสร็จแล้วมีความกรอบและสำเร็จเลย โดยที่ไม่ต้องใช้คนในการเอามาคนสินค้า เพื่อจะเอาคนคนนี้ไปทำอย่างอื่น ไปทำหน้าที่ตักขายนะครับ แล้วก็พัฒนาร่วมกับลูกค้าอย่างแบบนี้ครับ นโยบายเรื่องสิ่งแวดล้อมของสมายล์ ฮาร์ทเอง เราก็ดูแลสิ่งแวดล้อมรอบๆโรงงานเราอันดับแรกก่อนนะครับ โดยเราแต่ก่อนเราเคยใช้น้ำมันเตา เราก็เปลี่ยนมาใช้เป็นแก๊สแทน ซึ่งทำให้เรามีต้นทุนที่สูงขึ้น แต่เราก็ยินยอมที่จะใช้เป็นแก๊สเพื่อลดภาวะ มลภาวะทางด้านอากาศนะครับ แล้วเราก็ยังดูแล รอบๆขยายออกไปอีก ตอนนี้เรามีโครงการที่จะทำเป็น zero waste ในโรงงานนะครับ คือ เศษฟิล์มที่เป็นฟิล์มไฮเดนที่ใช้อยู่ ซึ่งใช้ในการห่อปู ซึ่งเราต้องเอามาทิ้งแกะแล้วก็ทิ้งอยู่ดี เราก็เลยเอามาทำเป็นน้ำมัน ต่อไปเราจะเอามาใช้กับ boiler เรา ซึ่งใช้ได้ทั้ง น้ำมันและแก๊ส SCGP เนี่ยเป็นบริษัทที่ใหญ่แล้วมีข้อมูลอยู่ค่อนข้างเยอะ ทางลูกค้าเราบางทีต้องการข้อมูลทางด้านเทคนิคจาก packaging ที่เราส่งไปให้กับลูกค้า เราก็ขอข้อมูลทางมาทาง SCGP ซึ่งเป็นตัวที่ทำให้เราได้ข้อมูลที่ดีมาก และสามารถ support ลูกค้าได้ อย่างเรามีโจทย์มาทาง SCGP ก็ยังมาช่วยในการออกแบบสินค้าให้เรานะครับ มีอินโนเวชันใหม่ๆ ในการช่วยให้ลูกค้าใช้งานได้ง่ายขึ้นอีกด้วย ทาง SCGP ที่เมืองไทยไม่มี ก็ยังไปเอาที่เวียดนามมาให้เราทำให้เรารู้สึกว่าไม่ต้องไปหาเอง ทางนี้เขามีครบเลย ระยะยาว ตอนนี้เราก็มีการพัฒนาร่วมกับ SCGP เราอยากได้ One Stop Service เพื่อง่ายต่อการติดต่อ และก็สะดวกรวดเร็วกว่า ต้องขอขอบคุณทาง SCGP นะครับ ที่ร่วมกับทางสมายฮาร์ทพัฒนา packaging ที่ดีทำให้สินค้าดูมีภาพลักษณ์ที่ดีขึ้นในสายตาของลูกค้า อยากจะให้พัฒนาสินค้าจับมือร่วมกันแบบนี้ตลอดไป